กดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลาย ส่งผลทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย มีโชคมีลาภมีความสำเร็จ และแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมาถึงทุกวันนี้ ด้วยบารมีที่องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านปลูกเสกเสริมไว้ ต่อมาปีพุทธศักราช 2399 พิธีปลูกเสกพระสมเด็จเปลี่ยนแปลงไปบ้าง กล่าวคือ สมเด็จได้เอาบาตรที่ใส่พระพิมพ์ ทั้งเก่าและใหม่ไว้จนเต็มแล้วนั้น ไปตั้งไว้ที่หอสวดมนต์หน้าพระประธาน และวงสายสิญจน์จากพระประธานไปยังบาตรพระ อาราธนาภิกษุทั้งปวงที่มาเจริญพระพุทธมนต์ในระหว่างเข้าพรรษาว่า ช่วยกันปลุกเสกพระของฉันด้วย ทำเช่นนี้ตลอดฤดูกาลเข้าพรรษา